กราบสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง Epic Two วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในคนเดียวอีกแล้ว วันนี้นะคะแล้วก็เป็นวันเกิดของมาเฟีย แล้วก็จะมาอันนี้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะคะเราก็จะมาอ่าทำอันนี้ไข่อันนี้พวกนี้นะคะ ค่ะต่อให้มาเฟียแล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปให้เหมือนเทียนค่ะทุกคน เนี่ยงั้นเราไปดูกันเลยว่ามาเฟียจะมีปฏิกิริยายังไง เดี๋ยวถัดไปที่กล้องมาเฟียกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเรากำลังเล่นของเล่นอยู่นะคะ อืม มันจะเล่นอยู่ อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมาเล่น นี่คือน้องหมา น้องป่วย ต้องกินยา ผสม นี่ จะเอาโพนี่ โพนี่ อะไรอยากให้น้องกิน
Happy birthday to you.
ว้า
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อธิษฐานเลย โอเค
เดี๋ยว
มาตอกเลยค่ะ มาตอก
เดี๋ยวเอามาใส่ไข่
เอ้ย อ้าว นี่อะไรมีอะไรเอาออกมาก่อน
เออทุกคน มันมีเสียง มันเขียนว่านี้มันมีอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ ตอกเลย
เอาวางไว้ อ้าว
ตอกให้มันแตก แตกอ้า
อ้าไข่แตก
อะไรอ่ะ
น้องเป็ด
อันที่สองอะไรก็ได้
เป็ด
ไหนไหนไหนหลับตาสลับเลยหลับตา โอเคจับ ไอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หลับเลย โอเคอันนี้อันสุดท้ายค่ะ
เขียว
อู
โอ้้
อาช่วยให้ทุกคนดูก็จะมีอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วย
สองอันนี้ด้วย อร่อย หู อันนี้คือของสีม่วง นี่ได้ของเล่นมาแล้วดีใจ นี่คือของที่ได้จากขายพวกนี้ นี่ขายพวกนี้ นี่ด้วย
บ่ไปเก็บบักบกบ่งามๆเด้บักบก
นี่คือของเล่นห้องเรียนของพวกเรา ที่มันเป็นห้องนี้แล้วก็ อันนี้
ไอ้ ป๊อปอี ป๊อปอีไฟฟ้าแล้วก็จะมาเล่นให้ดูมาเฟีย
Welcome to the puzzle game.
กินยาไหม
ผ่านด่านหนึ่งแล้ว
Level two.
เราก็จะพาน้องมากินยา น้องหนูเป็นไข้หนูอยากกินยาค่ะ ไอ้หนูก็ด้วยค่ะหนูอยากกินโอ๊ย อยากกินเหมือนกันน่ะ อ้าวเดี๋ยวทำให้น้องก่อนนะคะทุกคน ก็ยาน้อง <laughs> อาคุณนี่คือยาน้อง นี่ยาน้องน้องมันจะบอก น้องขึ้นตัว อะไรหนูหายแล้วน้องไปเล่น หาน้องเป็ดเล็กสุดเลย หนูหายแล้ว น้องเป็ดตื่น ไข่ ต่อไข่ไหมจ๊ะ
อย่าเพิ่งตอกสิ อย่าเพิ่งตอก
เราก็จะไปเก็บไข่ไก่นะคะเดี๋ยวเราให้ไข่ไก่มันออกก่อนใช่ไหม
ใช่เรารอให้ไก่มันออก
แล้วมีเตรียมตะกร้าไว้แล้ว เดี๋ยวทำตะกร้า ออก มีน้องหมามาให้กำลังใจด้วย ยายายาย เดี๋ยวเราก็จะมา เรามาเล่นหรอ
Welcome to the puzzle game. Level two.
มาเฟียมาเก็บไข่ไก่เร็วไก่ออกไข่แล้ว มาดูนี่สามลูกเลย สีเหมือนเดิมเลยล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเก็บมาตอกนะคะ โอ๊ยทำไมใส่
อันนี้ไข่ไก่กาชาป้า
กันไกลกันไกล อุ้ยกินขนมด้วย
โอเค เดี๋ยวเรามากินอันนี้อันนี้ก่อนนะ ชาเขียว อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะ sorry ด้วยนะคะ อ่าดูดูดูการตอกไข่ก่อน อย่าพึ่ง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 ตอก
มีลูกเจี๊ยบไหม
ไม่มีจ้า ไม่มีลูกเจี๊ยบ
ว้า เหมือนเดิมเลย
นี่ เหมือนเดิมเลย
โอ้ยอะไรอ่ะกินนะ
อ้าวทุกคนอย่ากินนะคะ เดี๋ยวมันตาย sorry โห
อ๋อ
กระเด็นเลย มันมีสามอย่างแบบ
ยัง เหลืออันนี้
นี่ค่ะทุกคนอุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยมันออกมาแล้วไก่มันแตกเอง
นี่
ย้อนแล้วก็จะมาแกะอันนี้
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวฉันตัดเอง เดี๋ยวเธอถ่ายหน้าเธอเนี่ย เธอไม่ได้ออกช่องนานมากเลย อุ้ย ตัดไม่เข้าค่ะ อุ้ยมาเฟียมันต่อเขามา มันกล่องมันแจงแจง sorry ด้วยนะ
แกะดีๆไง
ทุกคนกรรไกรไม่เข้า
โอ้ยแกะดีๆนะ
อ๋อ แข็งแรงมาก แบ่งครึ่ง อ่ะไป กินค่ะ <laughs> คำเดียว หมดแล้ว
มันคือไส้ของมัน
ทิ้งก่อน
ใส่ใบเตย
ใครชอบกินอันนี้บ้างเราสองคนชอบกิน ตัดไม่ได้อ่ะ อืม ได้แล้ว อืม อร่อยเนาะ เดี๋ยวขอตัวกินให้หมดก่อน ได้หมดแล้วค่ะ เป็นคนใหม่ อืม ขนมเรามีเยอะมาก ใครชอบกินขนมอันนี้บ้าง อันนี้ไม่ค่อยชอบนะ ดาวนะไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบอันนี้ อันนี้แพ็กเกจสวยมาก แต่สีอันนี้
ไอ้
เอ้า ทำไมมันตัดเข้าล่ะอันเนี้ย ช่างเถอะ เฮ้ยอามาเฟีย อืมอร่อย ทุกคนดู อ๋อมาเฟียอย่าเพิ่งเฝ้ากินเฝ้ากิน มาเฟียอย่ามาอีกเรามาถ่ายรูปด้วยกัน เราถ่ายแบบนี้ มา มาเฟียโจกออกมาเร็วๆ
มันตกบ่ได้มันแตกอ่ะ
เฮ้ย กินไปเถอะอะ ไม่ต้องหาแล้วลูก อีกภาพหนึ่ง โอเค งอมันบุ้มบัมเอซ่า ใครเลื่อนไป TikTok อ่ะ ใครเห็นเพลงนี้ คอมเมนต์มาบ้าง เนี่ย เลื่อนไปคลิปนึง บึมบัมเอจัดอันนี้เลื่อนไปคลิปนึงบึมบัมเอจัดโอ๊ย เท่มาก มันจะดังไปถึงไหนเพลง เพลงนี้ดังกว่า เดี๋ยวร้องให้ฟัง แป๊บนึงกินหมดก่อน เพลงนี้ ใครเคยฟังเพลงนี้บ้าง คอมเมนต์มา อืม ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย บนว่ายตามท่อนั้นเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เวียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง หรือว่าทำบุญศาลาช่วยบอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดันตกด้วยสวิงถ้าเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วดันว่าจะรั่นนะเร็วท่านบอกไป โอ้ยพอละ จำไม่ได้ <laughs> มาเฟียเคยฟังไหมเพลงนี้
เคย
มันชื่อว่าเพลงอะไร
ตีปิงปองกับปิง
ไม่ใช่
อิโนกิ
ฉันมีนามว่าฮิโนกินะคะ ไปหาฟังกันได้เด้อ คืออร่อยมาก เชียงไฮ้ฉันขอกินเธอกินอันนี้นะฟันโอส่วนนี้นะฉันขอกินเชียงไฮ้นะโอเคไหมตกลง
ไม่
ไม่กี่อันก็ได้ฉันให้เธอหมดก็ได้
ไม่ฉันยังกิน
อ๋อแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่ง เอาไปของเธอ นี่นะคะ ให้ป้อพ่อ นี่กินนิดๆไม่ได้เราต้องกิน คำใหญ่ๆ เราต้องกินคำใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าคือมันยาวเกินไปแล้ว เพราะว่า ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ต่อ อี พี สอง
อืม อย่าลืมฝากกดติดตามและไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะบ๊ายบาย
มึงคือเรื่องคือห้าวะ